ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอา
น่ะ
มื้อนี้อันมาเยี่ยมยามหมู่พี่น้องนี่
หมู่ต้อนรับอย่างดี
เพิ่นนั่น ปิ้งเป็ดสู่กินพี่น้อง แบบปิ้งเป็นโตแล้วพี่น้องนี่
เป็ดเป็ดตายป้า
นี่พี่น้องนี่แบบเป็นโตนี่เนาะ
เป็นโต้ในคนมันลกออกเลย
โอ้เป็นตาอยาก
นี่พี่น้อง
เออ
ปิ้งแบบแซ่บๆเลยมันพี่น้องเพิ่นจัดให้พี่น้อง แบบปิ้งเป็นโตเลยพุ่นน่ะ
โดนๆเห็นกันเทื่อหนึ่ง
อืมโดนๆเห็นกันแต่หนึ่งเนาะนี่เจ้าของเป็ดพี่น้อง
ปิดมาได้
นี่นี่พี่น้อง อันนี้เป็นหัวเป็ดนี่พี่น้อง
หัวทาบี
หัวทาเพียพี่น้องเลย
กำลังเหลื่อมพี่น้อง
ตาบ้านเฮานี่เอาบีนะทาหัวมึงแน่เราให้น่ะหน้าดับหน้าแดง
แซ่บๆลมมันนี่
ความสวยนอนตากแดดบ่ตะ
นี่พี่น้องกำลังเหลืองๆเลยนี่
เอาใส่ใส่ไม่นะเอาไม่ใส่
เจ้าเจ้าของเป็ดเพิ่นเด้อนี่
เอาไม่ใส่ว้ายขาดเลย
ส่งก็มันขาด
เอาเอาเนี่ย
เราจะมาฮอด
มามาพี่น้องกำลังกินนั่นนี่พี่น้องนี่ตีนนั้น
ฮอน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 
เอาใส่เกี๊ยวตีนพี่น้องกับย่างหัวมันนี่แบบแซ่บๆแจ่วนะพี่
ใช้ผ้าเด้
อ่าเมื่อให้ลูกกูดิ
น้องนี่
ครับเบอร์อันหัวใจมันเด็กน้อยบ่กินแพงแท้ๆลูกแพงกว่าแม่มันนะ
นี่พี่น้อง เนื้อได้มันจะได้
แพงแม่มันคุณ
มามาพี่น้องนี่พี่น้องนี่ตีนมันตีนเป็ดตามมาแบบนี้นี่พี่น้องอยู่หาอยู่นามาเยี่ยมเพิ่น
เด้อเป็ดปินเด้อ
เพิ่นข้าเป็ดสู่กิน
เพิ่งจะเห็นกันเทื่อหนึ่ง
เด้อเป็ดปินเป็ดปิน
อันนี้กำลังย่างอยู่พี่น้องเนี่ย
เป็ดบิน เอาแล้วมันเหลืองอ่ะ
ไปไปพ่ออ่ะ
ก็ลอยลงเห็ดอะไร
นี่พี่น้องเอามา
กันเอาไปใช่แล้วมันโตมันบ่สุกมันได้ซะ
เมื่อเมื่อขามันสิปาดไว้เขาเนี่ย
สุกก็ย่างใหม่เลยย่างเป็นโตเลยพี่น้อง
กินอันนี้มันยังบ่สุก
เอาบ่เข้าเนี่ย
สร้างตามเลย
ใบมาใหม่โลก
เออบ่ยากดอก
ค่อยๆเฮ็ดนี่เด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อายเขาได้
กินปิ้งเป็ดนำกันพี่น้อง
อืม อายอัน
โอ้ยอยากกันนะ
นี่พี่น้องมากินปิ้งเป็ดนำกัน
ได้ก็ได้ บ่กินก็กิน
ยึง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 ฉันเนี่ย
นี่พี่น้อง
พอลงพอลง
นี่พี่น้องปิ้งก้นมัน
เป็นก้นมันบ่ มันจะเพิ่งเป็ด
บ่แม่นเด้
แม่นเนาะ อ๋อตกคักอะไร
มาเด้อมาเด้อ
ข้าวฮ้อนๆ